เพื่อนๆหลังจากที่เดินหามาตั้งนานนะครับตอนนี้เจอแล้ว นี่ครับผักเป็ดครับผม ที่เราจะเอาไปทอดกับแป้งจิ้มน้ำพริกกะปินะครับ นี่ครับผักเป็ดครับเพื่อนๆนี่ยอดเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เจอแล้วครับผักเป็ด เดินหามาตั้งนานนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็ใช่ไม่ใช่นะ นี่ครับได้แล้วเอามานี่
อ่อน
นี่เราแผนก
ดึงเอาไอ้
มีหญ้าปนมานิดหน่อยเดี๋ยวเราไปคัดออกนะครับนี่ครับ
ดูอ่อนๆ
ได้แล้วครับ หลายกอเลยนะครับ
น่าจะงั้นนะ
โอ้โหเพื่อนๆตรงนู้นก็มีครับนะข้างถนนต่อนานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกออ่อนๆก่อนนะครับ ที่ใบยังอ่อนๆอยู่นะครับ นี่ครับปฏิบัติการเดินหาผักเป็ด ทอดนะครับเอาไปทอดเย็นนี้เมนูเย็นนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยชอบขึ้นตามคะนานะครับผักเป็ดนะครับ นี่มีผักบุ้งด้วยนะครับ เก็บได้หมดเลยนะครับ มีผักบุ้งด้วย นกกระแตแต้แวดก็ตามเฉียวหัวตลอดครับ มีผักบุ้งด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ได้ไหมเนี่ยผักเป็ดอันนี้
ได้
นี่ได้ด้วยนะครับ ยอดอ่อนๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆไหนขอดูหน่อย นี่เก็บยอดอ่อนๆนะครับนี่ครับแบบนี้เลย นี่เลยนี่ นี่อันนี้อยู่ในตะกร้าแล้วครับ ลมพัดเย็นดีครับ หลังจากที่เราหามา ตั้งนานนะครับเดินอยู่พักใหญ่เลยนะครับตอนนี้เจอแล้วครับกอผักเป็ด อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ได้แล้วครับ อันนี้ได้ไหมเนี่ยต่อน้ำเนี่ย
ใบมันนั่น
ไม่ ใบแก่นะครับแก่เกินไปก็ไม่ได้นะครับ
ไม่น่ามีผักบุ้ง ปีนั้นที่นะที่เราตัดไปขายกันนะ โลเท่าไร20เนาะ
ใช่ เคยตัดไปขายกันบ้างแล้วนะครับผักเป็ด มีการสั่งเป็นออเดอร์มาด้วยนะครับ นี่ไงเนี่ย
เลย
ยังอ่อนเลยเนี่ยกอเนี้ย
หอมนั่นก็มี
เนี่ย
อ่อนเหรอ
อ่อนเนี่ยกอเนี้ย เนี่ยกอเนี้ยอ่อน นี่ครับเจออีกแล้วครับ เจอแล้วผักเป็ดนะครับ หลังจากที่เดินหามาตั้งนานนะครับ นี่เจอแล้วครับ อันนี้กอนี้อ่อนด้วยนะครับ ใบยังอ่อนๆอยู่เลยครับ นี่เอาไปทอดนะครับ ทอดกับแป้ง นี่ครับนี่อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆนี่นี่นี่ครับผักเป็ดครับเพื่อนๆ แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิครับ หรือจะเป็นน้ำพริกหนุ่มก็ได้ครับเพื่อนๆ เมนูเย็นนี้ครับ นี่เลยครับกอใหญ่เลยนะครับ จะขึ้นอยู่ตามหัวคะนาเนี่ยครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะหากอที่ใบยังอ่อนๆอยู่นะครับเพื่อนๆ